Metal Cash Box กล่องเก็บตังค์อเนกประสงค์ by พี ที ยี่สิบสี่ ขนาดความยาว ยี่สิบ เซน กว้าง สิบหก เซน ลึก เก้า เซนนะครับ มีสีสีด้วยกันสีดำ สีขาว สีน้ำเงิน และสีแดง เดี๋ยวเราลองไปดูด้านในกันนะครับ ผมว่า ด้านในจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กับ Metal Cash Box ไปกันเลย สำหรับภายนอกของ Metal Cash Box ตัวนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวที่เอามารีวิว มีกุญแจให้ สอง ดอกนะครับ ผม หนึ่ง ดอกใช้หลัก อีก หนึ่ง ดอกเก็บไว้สำรองนะครับผม แต่เดี๋ยวเราลองมาดูภายในกันนะครับ ผมตัวกล่องเป็นเหล็กอย่างดีนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีสล็อตแบ่ง นะครับ อันนี้เอาไว้เก็บธนบัตร ส่วนอันนี้ก็จะเอาไว้แยกเหรียญ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ ผมมี slope ให้ สามารถ ใช้นิ้วลูดเพื่อ หยิบ เหรียญได้เลยกับแบงค์นะครับ ผมเหมือนในแคชเชียร์ตามร้านสะดวกซื้อเลยนะครับ อ่า เอาตัวสล็อตออกไปนะครับ ตัวกล่องลึก เก้า เซนนะครับ ผมพื้นที่กว้างขวางพอสมควรสามารถนำเงิน ที่ไม่ได้ใช้ในการค้าขายนะครับ หรือการทำกิจกรรมใดๆเก็บไว้ในนี้แล้วเอาสล็อตทับไว้ได้นะครับ ผมสะดวกต่อการใช้งาน มีหูจับนะครับ เพื่อสะดวกในการเคลื่อนย้ายนะครับ ไม่ต้องถือให้ลำบากนะครับ มีหูจับให้ อันนี้เป็นหูจับอย่างดีแข็งแรงมากเลยนะครับ ผมเป็นสแตนเลส นะครับ ผมสำหรับเจ้า Metal Cash Box ตัวนี้นะครับ ผม ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ยี่สิบสี่ เอช โอ ยู อาร์ เอส ดอท คอม นะครับ หรือจะเป็นช่องทาง Facebook ในแฟนเพจ พี ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ นะครับ ผมพิมพ์ขึ้นเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องจากคุณลูกค้าทุกท่านไปพร้อมกับเจ้า Metal Cash Box สีฟ้าตัวนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ